พี่น้องครับ เดี๋ยว สิ นำพาพี่น้องตามไปเบิ้งป่าอยู่กับแม่บ้านนะครับ เพิ่นสิพาไปซิดเบ็ด <laughs> โอ้ยตาเล่าจะน้องมาที่นี่ เอา ซิด ซิดเบ็ดซิดเบ็ด หันได้นี่เงียบอยู่ โอ้โอ้ซากโอ้โอ้ร้อน <laughs> เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวบอกวิธีเพิ่นอันนั้นกันบอกวิธีเพิ่นเสียบเบ็ดกัน ผู้หนึ่งย่านขี่กระเดียนครับพี่น้องครับ ปลาว่าหลายครับพี่น้องครับ แต่บ่ไม่กินเงี้ย
ไม่มันตาม
หืม ขันได้เงี้ยตาย
ไม่เงาเงาโดก เห็นไหมเงาเงา
แต่เสียบเนี้ยก็เสียบว่าเป็นแล้วพี่น้อง เบิ่งเพิ่นไปเอาขั้นเบ็ดไม่ไม่น้องครับประยุ
ต้องเอารุ่นนี้
<laughs> โอ้ยเนาะ ใต้ก็สิผูกแขนให้ครับทั้งสองคนพี่น้อง เข่าพายนะครับเข่าพายลุงเริ่มงามแล้วพี่น้องครับ เริ่มงามแล้ว ฝนเริ่มที เข่าก็เลยเริ่มงามครับพี่น้องนะครับ บ่ได้ออกมาถุงหน้าโดดแล้ว ย้อนโควิด สิบเก้าครับ พายหมดครับ ฟังนี่นะครับ นกตูมบ่ นกตูมครับ ตั้ม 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 นาว ตรงนี้ บ่ได้ว่านบ่ได้ดำครับน่าจะล่อ กาตานีดำครับพี่น้อง บรรยากาศกำลังสวยงามครับพี่น้องครับ บรรยากาศใกล้สนธยานะครับ โอ้ทิวทัศน์งามหลายครับ เป็นตามีห่วงอยู่ให้นั่น จากน้อยกะตะวันลับฟ้าครับพี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดขั้นเบ็ดให้ข่อยแน่พะนะ มันบ่มีขั้นดอกขี้ข้านตัดไม้ ข่อยจะไปตัดเองดอกพะนะเพิ่นว่า เพิ่นสิมาสิดเอาปลาครับพี่น้อง ถ้ามันได้อาจารย์คมกินหอดกลางครับบอกเลยครับขันสิสิดปลาพ่อซ้ำนี่ เอา ทางหนึ่งก็ตัด ต้นตะไคร้ครับทางหนึ่งก็สิดปลา ต้องเอาหาวต้องแหเถื่อนมันอย่างเดียวพี่น้องครับ จังสิได้กิน แต่ว่าช่วงนี้อาจารย์คงไม่อยากขาสัตว์ตัดชีวิต ก็เลยว่าหากินนะครับ กินปลาทูนนะ เสียไว้สมีก้อนครับพี่น้องครับว่าได้สิไปว่าเขาเด้เป็นย้อนเจ้ามาทายมานั่นมานี่สิแนวนั้นแนวนี้อีกมิฉะนั้นเอาไว้สมีก้อน แต่ถ้าสิได้บ่ได้ อันนี้คือรถปายุนะครับ รถปายุ สิขายอยู่สามแสนหาครับตอนนี้ บ่มีเงินก็สิขายแล้วพะนะ ขายอยู่ สองแสนหา <laughs> ส่วนนี่ก็ รถคุณเหนือครับ เบ้ย อุปกรณ์คักขนาดครับ พูด รถมาล่างพอเถ่า <laughs> พี่น้องครับออก จากทงหน้าเขาในบ้านครับมาบ้านม่วง มาแวะหาเจ๊บอนะครับซื้อขนมจีน หนึ่งช่อ แล้วก็ อ่า ตำส้มตำให้ผมหน่อย ครกหนึ่งนะเจ๊ รู้สึกว่าหิวมากเลยตอนนี้ ผมมาตลาดปฏิว่า
ข่อยเบิดเขาได้ไปตลาดตัวนึง
อืมบักฮุ่งมาครับพี่น้องครับนี่คือบักฮุ่งที่เสียวขายไปมืออื่นที่ไว้ถ้าขายมืออื่น
มันบ่มี
เอาบักนาวคือ สีนี่เนาะ บักนาวก็สุกไว้เถอะวะ อยู่เห็นข่อยว่าท่านได้ใหญ่อยู่
นอกจากแค่แค่ดอก
บักนาว เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
ก็กินจะตำหุ้ง
กินตัวห้วย
ที่แต่ว่าจะว่ากินก็เก็บ
โอ้ยมันบอกกวนเรื่องนี้
เก็บผลตลาดเวลาทำมาก็เก็บผักขึ้นก็ขายไม่
วันนั้นคือว่าขายหอดตีห้า
บ่รวยแล้วรวยแล้วค่ะ
<laughs> รวยแล้ว
จ้า
อุ้ย
รวยแล้ว
เลขให้เจ้าให้มาก็
ตัวไหนก็มาบอกข่อย ตั้ง
ข่อยก็ว่า
ง่ายบอกแล้วเขามาบอกเขา
ข่อยก็ถือว่าหลายดอก
เบิดพันหนึ่งคุณอ่ะ
ข่อยถือว่าหลายดอกเจ๊อืม
มาแล้วมาเอาไอ้พ่อ
ข่อยบ่ว่าดอกเลี้ยงเลขอืมเราต้องพูดได้สิเมื่อเท่าไหร่เถอะ <laughs> ข่อยสิมาซื้อ
ไปมักเล็ด
ตำบักหุ่งอย่างเดียว
จ้า มันก็ไม่ได้บ้าเลยอ่ะ
เผ็ดจังน้อยได้เจ๊เด้อ
จ้า
แต่ว่าพอถึงกับเผ็ดหลาย เผ็ดพอดีพองาม
ขอโทษนะ
เผ็ดพอดามพอดีนะ
จ้า จ้าไม่เอายี่ห้าเมตรเลยไม่รู้เรื่องพ่อดอก อ่าอีนี่ไม่รู้เรื่องดอก พ่อไปตลาดหัวก็มากฮะ
เบิ่งไปแต่ขั้นตอนฝานครับพี่น้อง
เออเออละ เขาก็มา ของเบิร์ดเยี่ยงเขาได้เพราะพี่เราขายเขาได้รถเห็นเราสำรองมากเลยโซนนะเจ้า
เอาเจ้า บ่ได้ใส่สามล้อประจำบ่
เราจะเปลี่ยนละ
อันนี้จะบาทเจ๊ สิบ
จ้า
ตำหุ้งห้าสิบเป็นหกสิบ
ไม่ได้แต่ผัว ผัวถึงเล็กสิ
<laughs> เดี๋ยวกูสมัครงานจะใส่คนเลย
ผัวถึงเล็กสิ ผัวถึงเล็กสิ
มีเงินหลายตีผัวคนวะ
ผัวไม่เท่าไหร่
เมดเนี่ยมาตัววิสมีละห้าสิบบาท
จ้า
อืม นี่ห้าสิบบาท
หาที่บาทแล้ว
ธนบัตรที่ใช้ได้ตามกฎหมาย
ถึงเล็กสิพี่
อย่ามาบอกเรียงอย่ามาบอกเรียงเลขยังวะ
พี่กินน้ำ พี่กินน้ำตาลปะ
บ่ใส่ห้วย
โอเคเข้าใจแล้ว พี่กินเจ้าคน
เมื่อกินเท่าไหร่ก็ให้ แล้วถ้าสิใส่
หัวจ๋า
เขาบ่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าเจ๊ข่อยบ่เข้าใจพวกตำบักหุ่งนี่
ไปเห็นนั่น
ลางเทียนี่กำบักหุ่งลงไปปั๊บ
อืม
ยังมาหยิบออกคือซ้ำนี่แหมเจ้าเคยเห็นบ่
กินอย่างนั้น บัว
เป็นประจำเด้
เห็นอยู่ข่อยไม่จะยิบใส่
ครับพี่น้องครับ เป็นจังซั่นอีหลีครับ
ข่อยอยากข่อยไม่จะยิบใส่ยามอิ่ม
ลางเทื่อเฮาไปซื้อพวกเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อหยังคือกันล่ะ
อืมสีบอกนะ
เขาเจ้าบอกเขาเจ้าว่าโลนึงแต่ว่าเขาเจ้ากะ
จะหยอดนะ
ปาดปึ๊บเอาใส่พอดีมับ
หยิบบอกสิ
ธรรมดาบ่พอดีดอกมันอาจสิมีเกินแน่หรือว่าหลุดแน่ <laughs> มันเป็นสั้น
เจ้าสิตื้มพระเจ้าว่าตื้มเราจะขาดทุน
เช็คครบกันเนาะ
เดี๋ยวโคกไปพี่พ่อแล้ว
ล่างแล้วพี่น้องครับล่างแล้ว
ไปล่างแล้วไปล่างแล้วครับ
อืมเพิ่นกำลังสิเจ็บเพิ่นแล้ว
ว่าขายดีตัวของหุ้นคอยเบิร์ด
บ่
เขาเรียกฟ้าไปซื้อตลาด
บ่เอาละเอาละซ้ำนั่น
เขาเรียก
นั่นได้กินอืมนั่นได้กินนั่นได้กิน
ผัวเจ้าอีหยัง ผัวหรือผัวได้มากดิ
อืม เออเอาตำให้นะ
เอาเพลว่าผัวจ๋า
อืมพอดีพองามหนึ่งวันห่วยพอดามพอดี
เนาะ
พอดีพองามพอดามพอดีอืม
คอยก็เคย คอยเคยเห็นลูกชายเจ้าแมนบ่
แมน
ผมตัดผมไม่ไงไอ้
เออ
นะ ไปเห็นแล้วเอาเงินคนมักปะเนี่ยล่ะ
ฮะ
ไก่ไหมคนมักปะเนี่ย
<laughs> จะกลายว่ากูมา
ไปเห็นนะ
ไปเรียนแล้วเปิดเทอมเมื่อวานนี่
จ้า อาจะไปยัง
โอ้ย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 ฟงนะครับอืม
หมีมันจะบุกตา
อ๋อไทยไกล
อืม
อืม เพิ่งอาจจะมาซื้อตำหุ้งกันเหรอวะ ครับพี่น้องครับถอยออกห้างเจว่าจังหน่อยครับ
ตำเข้ากับพ่อ
ขายดิบขายดีขายตั้งแต่ตีห้าจนสี่ฮอดหกโมงแลงแล้วยังไม่ได้เช้าขายครับ
จ้า
นี่คือ หลักฐานที่ขายดีครับเพราะว่าบ่เหลืออย่างจะย่างแล้วตอนนี้ บ่มันเจ็บเข้าบ้านเด้เพิ่นบ่ได้เช็ดได้ลาบเด้เขามาลักไอ้น้ำอารมณ์เพิ่นน่ะ อืม
ตักรถ ตักอะไรทางรวยตัว
อืมอืมแม่น
บุญมันมา
แม่นเขาถือว่าเขาท่านเข้าไปเนาะเจ๊เนาะ
อืม
ผู้ใดมาลักก็ถือว่าท่านเข้าไปแต่อย่าท่านหลายๆ
แค่ข้าท่าน นะครับทางรถทางท่าเนาะ
อืมอืม
ผัวท่าเมียนะเปียผัว
เออ อืม
ผัวจะ ข้างเมียเนี่ย
ทั้งผัวทั้งปูทั้งผัวลุงทั้งอ่าว
อืม
เอาเอาเข้าไป เอาละ
โอเคพอใส่
อืม
นั่นให้ดอก
อืม
น้ำตาลพอใส่ดอก
ก็ต้องใส่เหมือนว่าใส่ใส่เขาก็กิน
อืมมันจะไปกินน้ำตาล
แล้ว พี่น้องครับเดี๋ยวสิถ่ายซีมอยู่
อ้าว
ถ่ายซีมครับยังไงอยู่เหมือน ถ่ายซีมถ่ายซีม
เข้มครับ ไม่เห็นเข้มเนาะ
อืม
แต่ไม่เข้มเข้มของตัวนี้ อยากตัวเข้มเอาใส่ก้อยค่อยเข้มที่หลัง
โอ้ยเห็ดพอดีนั่นล่ะเคยตำรถใดก็สิบ่จำเนาะ
นะ
อืม
จะพอใส่หลายใส่เข้มมันเอาขึ้นมาได้
เทน้ำเป่าใส่ขึ้น
ใจว่า
น้ำกินบ่เจ๊
เข้ม น่ากินนี่บ่
มันบ่มีจักเสีย
นี่วะล่ะ
พอว่าแขกหลายพี่น้องครับมีน้อยหนึ่งครับก็สิกินแน่แล้วเอา
อะไรเท่านั้นละ ไม่มีใครมากินน้ำมันนี่จะคนมาดำหน้า
อืม เพราะว่าตายน้ำครับ
ปูมาที่มันนี่ละปู
อืม อ่ะ
ปูมาที่มันปู
มามาที่นี่
มันจากมาจะใส่ให้อีกหน่อย
ไปซิมแล้ว
เอาปู
โอ้ยพี่น้องครับตาแซ่บครับ
ปูสิครับนี่ไง
อืม
จะแซ่บเนาะ จางปะ
อืม
จางปะ
มาถึงก็
จางแล้วสิ
มัน
บอกไข่มา จางไข่ใส่ให้จะน้อยตัว โอเคพอ
โอเคเลยพอจบ
กับข้าวปุ่นเนาะ
จบสรุปหาข้อมูลบ่ได้สลายตัว ต้นไหลไม่ใช่นางมาเอาไปปลูกเด้อมาเอาไปเห็ดเผือเด้อเด้อไม่ใช่นางบ้านอยู่
อ่า
มาเสริมเกวะ
บอกว่าเอามา
อ่า
ไปปลูกเนี่ย เนี่ยออกขึ้นมาเห็นตัว
ยายนางครับเจ๊วอบอกว่ามาเอาไหลไปปลูกหน่อย
จ้า
ครับพี่น้องพ่ออันชิมนางแล้วกันครับติครับไปกินอยู่บ้านดอก
พูดที่บ้าน
มื้อนี้บ่มีเวลากินอยู่ครับเจ๊ว่าคำมันคำแล้วมันมืดแล้วบ่มีคนอยู่เฮียนไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
จ้า